สวัสดีค่ะ พี่เพชรนะคะ แอดเพชรคนเดิม เปลี่ยนชื่อช่องเป็นสัตบุตรนะคะ ได้รับพระราชทานนามจากวัดบวร ตอนนี้พี่เพชรก็มาทำบุญที่วัดใหม่สิริกมลาวาส ตรงแถวบ้านพี่เพชรนะคะ เดี๋ยวพี่เพชรจะไปห่มผ้าพระประธาน วัดใหม่สิริกมลาวาสเนี่ยเป็นวัดที่พี่เพชรมาปฏิบัติธรรมสมัยหลวงปู่หลอด ท่านยังเป็นเจ้าอาวาสที่นี่ หลวงปู่หลอดท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต กองทัพธรรมแห่งภาคอีสาน ท่านเป็นธรรมยุทธ์ ท่านก็ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชากรรมฐานให้กับพี่เพชรนะคะ ตอนที่ท่านยัง
วัดก็จำเป็นนะครับ
เป็นเจ้าอาวาสที่นี่ นี่พี่เพชรก็เดินเข้ามาถึงวัดแล้ว
บริจาคค่าน้ำค่าไฟ
ก็วันนี้ก็เป็นงานวันปีใหม่
ค่าไฟ ค่าใช้
ก็จะมีคนมากมาย นี่เป็นบรรยากาศรอบวัดของวัดใหม่สิริกมลาวาสนะคะ พระอาจารย์องค์นี้พี่เพชรก็ตักบาตรเป็นประจำ ท่าน อาพาธอยู่
ข้างหน้าเนี่ยนะครับแล้วก็ตั้งแต่ตรงกลางก็ได้ครับตรงกลางก็ได้นะครับ
ท่านอาพาธอยู่นะคะ วันนี้พี่เพชรจะมาห่มผ้าพระประธานที่วัดใหม่
ไม่จำเป็นต้องเรียงแถวนะครับ
เนี่ยค่ะ
ก็ได้ครับ
บรรยากาศรอบๆวัดนะคะ ก็มีให้เช่าสังฆทาน มี พ่อค้าแม่ค้ามากมาย วันนี้คนอาจจะเยอะมาก
ครับตรงไหนว่างก็นั่งได้เลยครับตรงไหนว่างนั่งได้เลยครับถ้า
นี่ค่ะ
ไม่สะดวกหรือว่าแออัดก็ขอเชิญครับลุกไปนั่งบนศาลาการเปรียญได้นะครับ
วันนี้ผู้คนก็บางตาไป ตามโควิดนะคะ ตามเทศกาลโควิดกำลังระบาด นี่ก็เป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วค่ะ จะมาอยู่ที่วัดนี้ประจำนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำส้ม นี่ก็เป็นร้านผลไม้ เดี๋ยวพี่เพชรจะพานี่เป็นโบสถ์นะคะ วันนี้ไม่เปิด วันนี้ไม่เปิด โบสถ์นี้จะเปิดเฉพาะเวลาพระท่านทางสังฆกรรมเท่านั้นนะคะ ตรงนี้ก็เป็นแม่ค้า เป็นแม่ค้า นี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นที่ที่พี่เพชรห่มผ้าพระประธานนะคะ ที่เห็นนี่คือพี่เพชรมาห่มทั้งนั้นเลยค่ะ เป็นผ้าพระประธานที่พี่เพชรห่มมาตลอดนี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นการปิดทองฝังลูกนิมิตนะคะ แล้วตรงนี้ก็เติมน้ำมันตะเกียงค่ะ นี่ค่ะ เติมน้ำมันตะเกียงนะคะ ตรงนี้ก็เป็นตู้ทำบุญ เป็นตู้ทำบุญนะคะ พี่เพชรก็จะ มาถวายบุญที่นี่ประจำ เป็นประจำ แล้วเมื่อก่อนพี่เพชรก็เคยปฏิบัติธรรมที่วัดนี้ แล้วตรงนี้ก็เป็นที่พี่เพชรทำงานนะคะ เนี่ย ทำงานกำธูปเทียน จัดดอกไม้ดอกบัว เนี่ยค่ะ นี่เป็นตู้ถวายบุญนะคะ และนี่ก็เป็นตู้เป็นบาตรใส่บาตรทำบุญ ตรงนี้ก็เป็น
ครับใส่บาตรเสร็จก็หาที่นั่งนะครับท่านมีเรื่องที่ไปเรื่อยนะครับ
ตู้ถวายบุญนะคะยาวมาถึงนี่เลยค่ะ
ท่านไม่ต้องรับพรนะครับเรารับพรพร้อมกันนะครับ
นี่ก็เป็นที่ถวายสังฆทาน ถวายสังฆทานนะคะ
ท่านจะรอรับพรแต่ละองค์นะครับก็อย่าเสียเวลากับที่
นี่ก็เป็นตู้ทำบุญ
ใส่ตามหลังมานะครับนั้นก็ขอความกรุณานะครับ
นี่ค่ะ
เรารับพรพร้อมกันครั้งเดียวนะครับ
แล้วก็ นี่ก็เป็น
ว่ารับพรครั้งเดียวพระคุณเจ้าจำนวน
ที่ทำบุญปีเกิดนะคะ
มากนะครับก็จะเป็นพลังนะครับหลายท่านนะครับ
ทำบุญปีเกิด
อย่างที่น้ำนะครับทั้งหลายนิด มันก็พลังท่านมีน้อยครับถวายพร้อมกันมากๆท่านสามารถ
และตรงนี้ก็เป็น ศาลา ที่จะถวายบุญนะคะ
พระที่ว่าทำสิ่งของต่างๆคนก็ได้นะครับดังนั้นก็ขอความกรุ่ณาครับถ้าไม่ต้องให้พระคุณเจ้าให้พรนะครับรับพรพร้อมกันครั้งเดียวครับ
ที อุบาสกอุบาสิกาหรือฆราวาส ก็จะมาถวายบุญกับ พระภิกษุสงฆ์ นี่ค่ะ วันนี้คนแน่นมาก เดี๋ยวพี่เพชรจะพาไปห่มผ้าพระประธาน นะคะ ซึ่งพี่เพชรมาห่มประจำเดือนละ2 ครั้ง เราก็เดินออกมา วันนี้อาจจะคนเยอะนิดนึง วุ่นวายนิดนึง เดี๋ยวพี่เพชรจะทำคลิปลงบ่อยๆนะคะ ก็ กดไลค์กดแชร์ให้พี่เพชรด้วย พี่เพชรก็มาเริ่มต้นการทำคลิปลงใหม่
ท่านเดินใส่เลยครับไม่ต้องนั่งนะครับก็พระพุทธเจ้านั่งอยู่สูงกว่าเรานะครับก็เดินใส่ได้ครับ ไม่ถือว่าเราไม่ได้อยู่ความเคารพนะครับคือพระพุทธเจ้านั่งอยู่สูงกว่าเราแล้วก็เดินใส่บาตรได้นะครับ
นี่ค่ะ เป็นที่ที่พี่เพชรมาห่มผ้าพระประจำ ผ้าที่เห็นอยู่นี้เป็นของพี่เพชรทั้งนั้นค่ะ พี่เพชรมาห่มผ้าพระประธานที่นี่เดือนละ2 ครั้ง นี่ค่ะ ส่วนใหญ่พี่เพชรจะห่มหลวงพ่อโสธร พระแก้วมรกต พระเมตตาที่เห็นอยู่นี่คือผ้าห่มของพี่เพชรทั้งนั้นค่ะ ที่พี่เพชรได้ห่มเอาไว้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่เพชรด้วยนะคะ กด Subscribe ด้วยค่ะ นี่นะคะ และนี่คือแม่ธรณีค่ะ
ครับนั่งได้ครับไหนว่างๆนั่งได้ครับ
พระแม่ธรณี วัดใหม่ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ ก็เดี๋ยวจบคลิปนี้ลงเท่านี้ก่อน พี่เพชรจะห่มผ้าพระประธาน เดี๋ยว